บรรยากาศวันนี้ไม่โอเคค่ะ การฝึกซ้อมก็ แต่ไม่มีลม ฮุบ เดินชมบรรยากาศข้างสนามไปด้วยกันนะจ๊ะ ท้องฟ้าก็อึมครึม อึมครึม มาแล้วมาดาม ท้องฟ้าก็อึมครึม อึมครึมนะคะ ดอกหญ้าก็สวยสวย สีสวยงาม สีสวยงามพระราม มาแล้ว